พี่หม่ำนี่ดูพี่ต้อยเลยนี่รุ่นปรมาจารย์เอาเขียงวาง ลอย เอาเขียงวางหม่ำจงมก เอางี้ไปหาอะไรทำซะต้อย
นี่ถ้าจะเอาท่าตลกและน้ำหม่ำบอกเลยว่าเหมือนที่สุด
ใครวะ
ไอ้ตั๊ก
ได้ใจให้หลานมันดูใจให้หลาน
พี่คนเดียวถูก
บอกได้เลยว่าเขาเต้นเนี่ยแล้วเหมือนน้ำหม่ำคือแบบ
ใช่
ลุยเพื่อน
ไอ้แจ็คเคยดูป่ะ
ฮะ
เคยดู เคยดูไหม
เคยดูแต่ว่าพี่ตั๊กเต้นเหมือนกับผม
โอเคโอเคโอเค เอาไปหยิบทำไมเขาจะเลือดจะเลือดจะเลือดในเวน โอ้ยลี
ไอ้หลานที่เนี่ย
เอ้าแล้วบุหรี่อยู่ไหนอะ
ลีมา
<laughs>